มาดูเงื่อนไขของ Discriminant Analysis นะคะ อันนี้ต้องทราบก่อนว่าตัวแปรตามเรามีกี่กลุ่มใช่ไหมฮะ อย่างเช่นตัวอย่างเราอ่ะมีสามกลุ่มคือกลุ่มพนักงานที่ได้รับรางวัลดีเด่น ได้รับรางวัลชมเชย แล้วก็ไม่ได้รับรางวัล แล้วก็ต้องเป็นกลุ่มที่มีอยู่จริงนะต้องทราบว่าหน่วยใดหรือ subject หรือใครอยู่กลุ่มใดมาก่อนนะ จะต้องอยู่กลุ่มใดกลุ่มหนึ่งเท่านั้น ไม่ซ้ำซ้อนกันใช่ไหมคะ อย่างเช่นจะเป็นทั้ง พนักงานที่ได้รับรางวัลดีเด่นหรือรางวัลชมเชยด้วยเนี่ยไม่ได้นะ หลักการนี้เนาะก็จะแตกต่างจาก Cluster Analysis เนาะ Cluster Analysis เนี่ยจะไม่จำเป็นต้องทราบมาก่อนว่า มีกี่กลุ่มหรือหน่วยใดอยู่กลุ่มใดมาก่อนนะตัวสถิติ Cluster เนี่ยเขาจะช่วยจัดให้ว่าหน่วยใดควรจะอยู่กลุ่มใด Sample size หรือขนาด ตัวอย่างที่เหมาะสมนะคะสำหรับการวิเคราะห์ discriminant ก็มีผู้เสนอแนะไว้มากมาย อันนี้เป็นเพียงตัวอย่างที่ยกมานะคะ อย่างเช่นของแฮและคณะในปี สองพันสิบ เนี่ยเขาก็เสนอแนะให้ใช้ ห้าถึงยี่สิบ เท่าของตัวแปรอิสระ และและนะคะแต่ละกลุ่ม ของตัวแปรตามเนาะควรมีจำนวนตัวอย่างหรือสมาชิกไม่ต่ำกว่า ยี่สิบ นะคะ อย่างเช่นตัวอย่างเนี้ยเรามีตัวแปรอิสระ สี่ ตัว เพราะฉะนั้น ควรใช้ ห้าถึงยี่สิบ เท่าของจำนวนตัวแปรอิสระก็คือ ยี่สิบถึงแปดสิบ ใช่ไหมคะ แล้วก็แต่ละกลุ่มเนี่ยควรมีจำนวน ตัวอย่างเนี่ยไม่ต่ำกว่า ยี่สิบ นะ อันนี้เรามีอยู่ทั้งหมด สาม กลุ่มเนาะเพราะฉะนั้นจากตัวอย่างเนี้ยถ้าเราใช้เกณฑ์ของแฮและคณะเนี่ยเราก็ควรจะใช้ตัวอย่าง ในช่วง หกสิบถึงแปดสิบ ใช่ไหมคะ ส่วนของทาบชนิกแล้วก็ฟิเดลในปี สองพันเจ็ด เนี่ยก็เสนอแนะว่าควรมีจำนวนตัวอย่างอย่างน้อย แปดสิบ คนต่อกลุ่ม เพราะฉะนั้นตัวอย่างนี้เราก็จะต้องใช้ก็คือ แปด สาม ยี่สิบสี่ คือ สองร้อยสี่สิบ ตัวอย่างนะคะ จำนวนตัวอย่างในแต่ละกลุ่มของตัวแปรตามควรจะมีจำนวนพอๆกัน นะอันเนี้ย มันจะส่งผลดีต่อต่อการตรวจสอบ assumption ในเรื่องของความแปรปรวนเท่ากัน เดี๋ยวเราจะไปพูดกันในตอนท้ายนะคะ แล้วก็ข้อมูลจะต้องไม่มีค่า missing นั่นก็คือข้อมูลแต่ละชุดเนี่ยจะต้องมีตัวแปรอิสระแล้วก็ตัวแปรตามเนี่ยครบทุกตัวนะคะ วิธีการสร้างสมการ วิเคราะห์จำแนกตัวนี้ก็จะมีในโปรแกรม เอส พี เอส เอส นะคะจะมีให้เราเลือกอยู่สอง สองวิธี ก็คือวิธีทางตรง direct method หรือ simultaneous นะคะหรือวิธี enter ที่เราคุ้นเคย มันจะเป็นวิธีการที่ให้ความสำคัญกับตัวแปรอิสระทุกตัวที่เรารีวิวมานะ เขาก็จะนำตัวแปรอิสระทุกตัวเนี่ยเข้าไปวิเคราะห์นะแล้วก็ผู้วิจัยเนี่ยก็จะเป็นคนตัดสินหรือคนพิจารณาเลือกตัวแปรต้นเองว่าตัวไหนที่มันจะจำแนกกลุ่มตัวแปรตามได้ดีนะคะ ส่วนอีกวิธีหนึ่งก็คือ stepwise method นะคะอันนี้โปรแกรมจะเป็นคนพิจารณาเลือกให้ โดยเลือกตัวแปรที่มีอำนาจจำแนกกลุ่มเนี่ยสูงที่สุดเข้าไปก่อนเข้าไปทีละตัวทีละตัวแล้วก็พิจารณาว่าตัวไหนที่ มันมีผลใช่ไหมคะที่ทำจำแนกกลุ่มของตัวแปรตามได้ดีอย่างเงี้ยค่ะซึ่งวิธีการคัดเลือกเนี่ยก็จะมีอยู่หลายวิธีอย่างเช่นของ Wilks Lambda นะคะอันนี้เขาก็จะเลือกตัวแปรที่ มีมีค่า Wilks Lambda เนี่ยต่ำสุด แล้วก็ significant นะคะ หรือ Hare ก็แนะนำให้ใช้ Mahalanobis distance ตัวนี้นะคะ และ Hare ก็เสนอแนะว่า วิธีวิธี stepwise เนี่ยค่ะ มันอาจจะให้ผลที่ไม่คงเส้นคงวา นะหรือไม่ consistency หากมีกลุ่มตัวอย่างเนี่ยน้อยกว่า ยี่สิบ เท่าของ จำนวนตัวแปรอิสระนะคะ วิธีที่นิยมใช้แล้วก็ใน เอส พี เอส ก็จะตั้งเป็น default เครื่องเลยก็ก็คือวิธี enter ในการสรุปผล ของการวิเคราะห์ discriminant เนาะ ว่า discriminant function หรือสมการจำแนกตัวนี้ค่ะที่เราสร้างขึ้นเนี่ยสามารถจำแนกกลุ่มได้ดีหรือไม่นะคะก็จะพิจารณาจากสถิติหลายตัวอย่างเช่น canonical correlation อันนี้จะเป็นมาตรวัดความสัมพันธ์ของ discriminant ใช่ไหมคะกับกลุ่มตัวแปร อิสระเนาะ ถ้าค่า canonical correlation ตัวนี้ค่ะ มันมีค่าสูงก็แสดงว่าสมการจำแนก กับกลุ่มตัวแปรอิสระเนี่ยมีความสัมพันธ์กันสูง เราก็จะสรุปได้ว่าสามารถจำแนกกลุ่มของตัวแปรตามได้ดี อย่างเช่นตัวอย่างนี้นะคะ discriminant function ฟังก์ชันที่หนึ่งเนี่ย จะ จำแนกได้ดีกว่า ฟังก์ชันที่สองใช่ไหมคะเพราะว่ามีค่า canonical correlation เนี่ยสูงกว่านะคะ และถ้าเรานำไอ้ค่า canonical correlation เนี่ยค่ะมายกกำลังสองเนาะอันนี้ก็จะให้ความหมายว่ากลุ่มของตัวแปรอิสระเนี่ยสามารถอธิบายความผันแปรหรือความเปลี่ยนแปลงของสมการจำแนกหรือตัวแปรตามเนี่ยได้เท่ากับ ค่านี้แล้วก็คูณหนึ่งร้อยก็จะออกมาเป็นร้อยละนะคะ อย่างเช่นตัวอย่างนี้เนาะ ก็จะอธิบายได้ว่ากลุ่มของตัวแปรอิสระ เอ็กซ์ หนึ่ง เอ็กซ์ สอง เอ็กซ์ สาม เอ็กซ์ สี่ สามารถอธิบายความผันแปรของพนักงานขายเนี่ยได้ร้อยละ ศูนย์จุดเก้าห้าสี่ ยกกำลังสองแล้วก็คูณร้อยก็จะเท่ากับ เก้าสิบเอ็ดจุดศูนย์หนึ่งเปอร์เซ็นต์ อีกค่าหนึ่งก็คือ eigen value eigen value เนี่ยเป็นสัดส่วนของความผันแปรระหว่างกลุ่ม หารด้วยความผันแปรภายในกลุ่ม ถ้าค่า eigen ตัวนี้มีค่าสูง มีค่าสูงก็แสดงว่าสมการเนี่ยสามารถที่จะจำแนก ตัวแปรตามเนี่ยได้ดีนะคะ อย่างเช่นตัวอย่างเนี่ย discriminant function ที่หนึ่ง มีค่า eigen value สูงใช่ไหมฮะ สูงกว่าฟังก์ชันที่สอง ก็จะจำแนกกลุ่มได้ดีกว่าฟังก์ชันที่สองนะคะ สถิติอีกตัวหนึ่งที่ใช้พิจารณาว่า discriminant function เนี่ยสามารถที่จะจำแนกได้ดี หรือไม่เนี่ยก็คือ Wilks Lambda นะ อันนี้ก็จะใช้ทดสอบความแตกต่างระหว่างกลุ่ม หรือเป็นการทดสอบว่า group centroid เนี่ยต่างกันหรือไม่ โดยในการทดสอบสมมติฐานเนี่ยค่ะเขาก็จะตั้ง เอส ศูนย์ ว่า มิวหนึ่งเท่ากับมิวสอง เอช หนึ่ง มิวหนึ่งไม่เท่ากับมิวสองนะคะโดยที่มิวก็คือ group centroid เนาะอันนี้ต้องเขียนระบุเนาะเพราะว่า โดยทั่วไปแล้วถ้าพูดถึงมิวเขาก็จะนึกถึงค่าเฉลี่ยธรรมดาใช่ไหมคะ อันนี้เป็นกรณีที่ เรามีสองกลุ่มเนาะตัวแปรตามมีสองกลุ่มแต่ถ้าเป็นตัวอย่างนี้ของเราที่ มีตัวแปรตามสามกลุ่มเนี่ยเราก็จะต้องตั้ง เอส ศูนย์ ว่า มิวหนึ่งเท่ากับมิวสองเท่ากับมิวสามส่วน เอช หนึ่ง ตั้งยังไงคะ คงคงจะไม่ตั้งว่ามิวหนึ่งไม่เท่ากับมิวสองไม่เท่ากับมิวสามใช่ไหมคะเนาะ เอช หนึ่ง เราจะต้องตั้งว่า มิว i ไม่เท่ากับมิว j อย่างน้อยหนึ่งกลุ่ม นะคะ ถ้าค่า Wilks lambda ตัวนี้นะคะ Wilks lambda ตัวนี้มีค่ามาก อันนี้หมายถึงว่าตัวแปรเนี่ยจะอธิบายการเป็นสมาชิกของกลุ่มเนี่ยได้น้อย ซึ่งค่า Wilks lambda เนี่ยคำนวณมาจากสูตรนี้เนาะ เมื่อเท่ากับหนึ่งหารด้วยหนึ่งบวก อันนี้ก็อ่านว่า lambda เหมือนกันเนาะแต่มันเป็นเหมือน lambda ตัวพิมพ์เล็กอย่างนั้นนะคะ โดยที่ lambda เล็กเนี่ยคือ eigen value ที่ เป็นสัดส่วนหรืออัตราส่วนของความผันแปรระหว่างกลุ่มหารด้วยความผันแปรภายในกลุ่มใช่ไหมคะ ที่เมื่อกี้บอกว่า eigen value มากๆเนี่ยจะดีเนาะ ซึ่งจากสูตรเนี้ยถ้า eigen value มากมันก็จะทำให้ค่า Wilks lambda เนี่ยน้อยใช่ไหมคะ ซึ่งก็จะดีเนาะอย่างเช่นตัวอย่างนี้เห็นไหม Wilks lambda ของ discriminant function ที่หนึ่งเนี่ยจะน้อยก็คือจุดศูนย์แปดหกอย่างเงี้ยค่ะมันก็จะจำแนกได้ดีกว่าฟังก์ชันที่สองนะคะ จากสูตรนะคะเราจะเห็นว่า Wilks lambda เนี่ย คำนวณจากค่า eigenvalue ใช่ไหมคะเพราะฉะนั้นเนี่ยมันก็เลยสามารถที่จะตั้ง เอส ศูนย์ ได้อีกแบบหนึ่งได้ดังนี้เนาะว่า เอส ศูนย์ คือ lambda เอ่อ eigenvalue เท่ากับศูนย์ซึ่งก็หมายถึงว่าไม่มีความแตกต่างระหว่างกลุ่ม หรือ group centroid มันไม่ต่างกันก็คือความหมายเดียวกับมิวหนึ่งเท่ากับมิวสองเท่ากับมิวสามตัวนี้ใช่ไหมคะ สิ่งที่ เราต้องการเนาะผลผลการทดสอบที่ต้องการเนี่ยคือ เอช หนึ่ง คือ group centroid เนี่ยจะต้องมีความแตกต่างกันใช่ป่ะอย่างเช่น ตัวนี้เนาะ อย่าง discriminant function ที่หนึ่งนะคะฟังก์ชันที่หนึ่งเนี่ยมันจะ sig นะคะอันนี้ก็คือผลที่เราต้องการนะคะ แต่ฟังก์ชันที่สองเนี่ย group centroid เป็นไงคะไม่แตกต่างกันเนาะเพราะฉะนั้นก็จะสรุปได้ว่า มันไม่สามารถที่จะจำแนกกลุ่มได้ดีนะคะ ต่อมามาดูสถิติที่เราใช้พิจารณาว่า ตัวแปรอิสระตัวใดมีความสำคัญต่อการจำแนกกลุ่ม ซึ่งมีอยู่สองตัวด้วยกัน ตัวแรกก็คือสัมประสิทธิ์การจำแนกมาตรฐาน Standardized Canonical Discriminant Coefficient ตัวนี้นะคะ ถ้ามีค่าสูงก็จะแสดงว่าตัวแปรอิสระตัวนั้นมีความสามารถในการจำแนกกลุ่ม ของตัวแปรตามเนี่ยออกเป็นกลุ่มเนี่ย ได้ได้ดีเนาะอย่างเช่นตัวนี้นะคะ ในฟังก์ชันที่หนึ่งนะ ตัวแปร ตัวแปร เอ็กซ์ หนึ่ง ใช่ไหมคะตัวแปร เอ็กซ์ หนึ่ง เนี่ย จะสามารถที่จะจำแนกกลุ่มพนักงานขายทั้งสามเนี่ยได้ดีที่สุด นะอันเนี้ยเราจะต้องไม่พิจารณาค่า ค่าประจุบวกประจุลบใช่ไหมคะดูแค่ตัวเลขเนาะ อย่างเช่นอย่างเช่นอันเนี้ยเป็นตัวอย่างที่จะโชว์ให้ดูว่าการพิจารณาโดยไม่สนใจเครื่องหมายเนี่ยได้ชัดเจนอย่างถ้าเราพิจารณาที่ฟังก์ชันสองเนี่ยเราก็จะบอกว่าตัวแปร เอ็กซ์ สาม ใช่ไหมคะที่สามารถที่จะจำแนกกลุ่มได้ดีกว่าตัวแปรอื่น โดยความหมายของไอ้ค่าสัมประสิทธิ์ตรงนี้ค่ะ มันก็เหมือนกับใน regression เนาะ และตัวที่นิยมใช้ในการบอกถึงความสำคัญของตัวแปรต้นที่เราใช้ในการจำแนกกลุ่มนะคะ ก็คือ discriminant loading หรือ structure matrix ตัวนี้นะ เป็นสัมประสิทธิ์สหสัมพันธ์ระหว่างตัวแปรต้นแล้วก็ discriminant score นะคะ ซึ่ง แฮแล้วก็คณะในปี สองพันสิบ นะคะเขาก็เสนอแนะให้ใช้ discriminant loading ที่มีค่าตั้งแต่ จุดสามขึ้นไป นะอย่างตัวอย่างนี้ตัวอย่างนี้เราจะเห็นว่า มี เอ็กซ์ สี่ เอ็กซ์ สี่ นะคะที่ ค่า discriminant loading เนี่ย น้อยกว่าสามเนาะเพราะฉะนั้น เอ็กซ์ สี่ เนี่ยก็คือจะจะจำแนกกลุ่มได้ไม่ดี นะคะ เรามาดูการเปรียบเทียบของสองวิธีเนาะที่ใช้ในการ พิจารณาว่าตัวแปรต้นตัวใดที่มีความสำคัญในการจำแนกกลุ่ม วิธีแรกก็คือสัมประสิทธิ์การจำแนกมาตรฐานนะคะ ถ้าตัวเนี้ยเราจะพบว่าในฟังก์ชันที่หนึ่งตัวแปรที่สำคัญที่สุดก็คือ เอ็กซ์ หนึ่ง ใช่ไหมคะรองลงมาก็คือ เอ็กซ์ สอง เอ็กซ์ สาม แล้วก็ เอ็กซ์ สี่ ตามลำดับเนาะ แต่ถ้าเป็น วิธี structure matrix หรือ discriminant loading ในฟังก์ชันที่หนึ่งเนี่ยเราจะเห็นว่าตัวแปรที่สำคัญที่สุดก็คือ เอ็กซ์ สาม ใช่ไหมคะ รองลงมาก็คือ เอ็กซ์ หนึ่ง เอ็กซ์ สอง แล้วก็ เอ็กซ์ สี่ ถ้าเรามาพิจารณาจากตัวอย่างเนาะจากข้อมูลที่เป็นค่าเฉลี่ยตรงนี้นะคะ เราก็จะเห็นว่าตัว เอ็กซ์ สาม ตัวนี้ค่ะ จำแนกกลุ่มได้ได้ดีกว่า เอ็กซ์ หนึ่ง โดยที่เราพิจารณาจากช่วงห่างของกลุ่มใช่ไหมคะอย่างเช่น กลุ่มหนึ่งกับกลุ่มสองเนี่ยค่ะ หนึ่งร้อยหกสิบเอ็ดจุดเจ็ดสาม ห่างจาก หนึ่งร้อยยี่สิบสองจุดสี่ศูนย์ เนี่ย สามสิบเก้าจุดสามสาม เนาะแต่ถ้าเป็นของ เอ็กซ์ หนึ่ง เนี่ย หนึ่งร้อยสามจุดแปดเจ็ด ห่างจาก แปดสิบหกจุดห้าสาม เนี่ยห่าง สิบเจ็ดจุดสามสี่ อย่างเงี้ยค่ะ ซึ่งเราจะเห็นว่า เอ็กซ์ สาม เนี่ยช่วงห่างมันจะมากกว่า เอ็กซ์ หนึ่ง เนาะ ดังนั้นวิธีที่นิยมใช้เนี่ยค่ะก็เลยเป็นวิธี structure matrix หรือ discriminant loading ตัวนี้เนาะ